โอเคครับผมหลังจากถ่ายข้อที่ 7 เสร็จก็มาต่อกันข้อที่ 8 กันเลยนะครับ speedrun กันยาวๆเลยนะครับ ถ้าพูดไวไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะมีคนมาดูไหม อันนี้ก็เป็นวันที่ 10 เดือนมีนาคมนะครับผม ปี 2025 โอเค เดี๋ยวเรามาเขียนโจทย์กันเลยนะครับผม ข้อที่ 8 นะครับ โอเคนะครับ ข้อนี้ก็เป็นสวนปีล่าสุดเลยนะครับ ก็คือเป็นข้อสอบปี 67 นะครับ ข้อที่ 7 นะครับ ซึ่งแนวพหุนามเศษส่วนกลับปีหน้าก็มีโอกาสออกเหมือนเดิมนะครับ มีโอกาสออกได้เหมือนเดิม ซึ่งที่ผมรวบรวมมาก็มีทั้งหมด 8 ข้อนะครับ 8 ข้อนี้มันอยู่ในสโคปประมาณกี่ปีวะ 23 ปีนะครับ ถ้าจะให้หาก็ตก 3 ปีออกครั้งหนึ่งครับ ประมาณ 3 ปีออกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันก็มีโอกาสออกติดกัน 2 ปีซ้อนนะครับ อย่างเช่นปี 1849 ก็ออกติดกันนะครับ 3 ปีออกครั้งนะครับ เรื่องนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเก็บนะครับ น่าสนใจนะครับ โดยอันนี้ก็เท่ากับ 18 ซึ่งสิ่งที่เราหาไว้ก็คือ k กำลัง3ลบ 3k นะครับ เท่ากับ 18 ได้เลยนะครับ เป็นสูตรลัดนะครับ อันนี้แทนค่าเลยดีกว่าครับ 3 กับ 18 แบ่งได้เป็น 3 กับ 6 ซึ่งมันไม่ใช่ 1 นะครับ แล้วก็ 18 ก็ไม่ใช่อยู่แล้วครับ เราแทน 3 เข้าไปกลายเป็น 3กำลัง3ลบ3คูณ3 27ลบ9ก็กลายเป็น 18 ครับ แสดงว่า k อันนี้เท่ากับ 3 นะครับ เพราะฉะนั้น k เท่ากับ 3 นะครับ จะได้พจน์กำลัง1มาแล้วครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นพจน์กำลัง3เขาให้กำลัง3มาแล้วนะครับ ไม่ต้องไปหานะครับ อันนี้ก็เท่ากับกำลัง1นะครับ เราจะหากำลัง2ก็จะได้ว่ากำลัง2บวกด้วย x กำลัง2เท่ากับ อันนี้เขาให้หากำลัง2แล้วก็กำลัง5กำลัง6แล้วก็กำลัง7นะครับ เท่ากับ9กำลัง3กำลัง2แล้วก็ลบ2นะครับ เท่ากับ7นะครับ อันนี้เป็นอันแรกนะครับ เขาให้หา4อันนะครับ ต่อไปเราจะหากำลัง5กันครับกำลัง5ได้จากกำลัง2คูณกำลัง3นะครับ ก็เอากำลัง3มาคูณกำลัง2เลยนะครับ ก็อาจจะพูดเร็วไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้มันจะได้เป็น อันนี้มันได้ ไอตัวนี้มันห่างกัน1นะครับ เราคิดแบบนี้ก็ได้ครับ มันจะได้เป็น a บวก1ส่วน a ซึ่ง a บวก1ส่วน a ก็เท่ากับ3นะครับ มันจะได้เป็น a กำลัง3เอ้ย เท่ากับกำลัง5มันคือตัวนี้ครับ คูณกันแล้วก็ลบออกด้วย3นะครับ จะได้เป็น a กำลัง5บวกด้วย อันนี้ a กำลัง3บวกด้วย1ส่วน a กำลัง2อ่ะคูณกันได้ a a กำลัง2คูณด้วย1ส่วน a กำลัง3ก็คูณกันได้1ส่วน a นะครับบวกกันนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น a กำลัง5บวกด้วย1ส่วนด้วย a กำลัง5อยู่แล้วครับอันนี้ก็ย้ายอันนี้เป็นคือ3นะครับ แล้วก็ย้ายมาลบวันนี้ครับจะได้กำลัง5นะครับเท่ากับ18คูณ17เอ้ย18คูณ7นะครับ7 8 56นะครับ5เก็บ5ไว้แล้วก็7คูณ1ก็กลายเป็น7ก็กลายเป็น7บวก5ก็กลายเป็น12ครับ126นะครับ ลบออกด้วย3นะครับก็กลายเป็น123นะครับผม อันนี้คืออันที่2นะครับที่เราตามหา ส่วนกำลัง6หายังไงกำลัง6ก็เอากำลัง2มากำลัง3หรือไม่ก็เอากำลัง3มากำลัง2ก็ได้เหมือนกันนะครับ ข้อนี้เรามีกำลัง3อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมจะเอาจากกำลัง3มาหากำลัง2นะครับ สิ่งที่โจทย์ให้มานะครับก็คือเอากำลัง3มากำลัง2จะได้กำลัง6เป็น นี่นะครับ18กำลัง2ลบ2นะครับ อันนี้ก็324ลบ2ก็กลายเป็น322นะครับ เก็บเอาไว้ ส่วนอันสุดท้ายนะครับก็คือกำลัง7นะครับ กำลัง7ก็มาจากกำลัง4คูณ4คูณ3นะครับอันนี้เราก็หากำลัง4ก่อนนะครับจากอันที่1นะครับ กำลัง4จะได้เป็น7กำลัง2ลบ2นะครับ กลายเป็น49ลบ2ก็กลายเป็น47นะครับผม แล้วก็เอาตัวนี้มาคูณกับตัวนี้นะครับผม ก็จะได้เป็น a กำลัง7บวกด้วยเหมือนเดิมนะครับไอตัวนี้ ไอตัวนี้คูณตัวนี้คูณ ตัวนี้คูณตัวนี้ได้1เอ้ยตัวนี้คูณตัวนี้ได้ a นะครับแล้วก็ตัวนี้คูณตัวนี้ได้บวก1ส่วน a นะครับผม แล้วก็1ส่วนด้วย a กำลัง7นะครับ เท่ากับ47คูณด้วย18ไอตัวนี้เป็น3นะครับก็จะได้ว่า a กำลัง7ลบ เอ้ยบวกด้วย1ส่วน a กำลัง7เท่ากับ47คูณด้วย18ลบ3นะครับอันนี้ก็มา แอบคิดนิดหน่อยนะครับผม7 8 56 32 37 47 6 4ลด1กลายเป็น8นะครับ ก็กลายเป็น846ลบ3นะครับกลายเป็น843นะครับผม อันนี้คือ4นะครับซึ่งโจทย์ที่ถามหาก็คือเอาพวกนี้มาบวกกันหมดเลยนะครับ จะได้กลายเป็น7บวก123บวก322แล้วก็บวกด้วย847นะครับ ก็ได้คำตอบออกมาครับอันนี้ก็เป็น130อันนี้บวกกันได้2บวก3กลายเป็น5 2บวก4กลายเป็น6 3บวก8กลายเป็น11นะครับ แล้วก็อันนี้มาบวกกันนะครับ เท่ากับ กลายเป็น5921นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 1295เองครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ซีรีส์นี้ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับพหุนามเศษส่วนกลับครับ ต่อไปผมจะมาสอน สมการกำลังสามนะครับ จะเป็นพวกการแก้สมการกำลังสามนะครับผม เป็นเรื่องต่อไปนะครับ ผมก็จะมาเฉลยแบบด้นสดแบบนี้อีกนะครับผม ใส่กระดาษนี่แหละครับ มันดีครับ สนุกครับผม บอกเลยครับคณิตศาสตร์สนุกครับ บายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม เดี๋ยวต่อไปจะมาเฉลยสมการกำลังสามกันนะครับ บ๊ายบายครับ